ลูกชายอ้วนรังสิตจำพ่อไม่ได้ เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่ต้องห่างกันไม่ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาเหมือนครอบครัวอื่น เพราะว่าสถานการณ์ช่วงนี้ต่างก็ต้องไปทำงาน ไปทำหน้าที่ของแต่ละคนให้เรียบร้อย แม้ว่าจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่เมื่อไม่นานมานี้ดาราหนุ่มก็เพิ่งบินลัดฟ้าไปหาลูกชายและภรรยาของเขา อุตส่าห์รีบบินไปรับลูกเมีย เพราะรอมะม่วงนางแบบเกาหลี บินตามกลับมาประเทศไทยไม่มาสักทีอ้วนรังสิตเผยคลิปโอปป้าบินไปรับมะม่วงกับโรฮาคิดถึงไม่ไหว โรฮาจะจำอัปป้าได้ไหม อันยอง วันนี้เดินทางไปที่เกาหลีไปหาโรฮากับมะม่วง หลังจากไม่ได้เจอกันมานาน โรฮาจะจำอัปป้าได้ไหมนะ เมื่อความคิดถึงมันห้ามไม่ไหว อัปป้าไปรับมะม่วงกับโรฮาเอง ไม่เจอลูกชายประมาณ 5 เดือน นาทีแรกที่ลูกเจอหน้าก็เก็บอาการไม่อยู่ เดินหนีหนุ่มอ้วน สงสัยจะจำอัปป้าไม่ได้ จนมะม่วงภรรยาแซวทำไมเก็บอาการไม่อยู่ อัปป้าก็ต้องอาศัยเวลาพาไปเล่นสนามเด็กเล่น ก่อนลูกชายจะยอมให้จับมือ และยอมให้อัปป้าอุ้ม อ้วนบอกเมียหวานหนักหลังไม่ได้เจอกันนานว่า ถ้าตัวเองรอที่เมืองไทย และภรรยากับลูกเดินทางไปประเทศไทย2คน เกิดอะไรขึ้นมา ผมคงมีชีวิตอยู่ไม่ได้ โดยมีแพลนพาครอบครัวกลับประเทศไทยวันที่ 20 พฤศจิกายน ช่วงนี้จะให้มะม่วงพาไปเที่ยวเกาหลี โดยไอจีของอ้วนและมะม่วงไปเที่ยวกันรัวๆ โดยโพสต์ตามรอยซีรีส์ดัง Hometown Cha-Cha-Cha พร้อมแคปชั่นว่า หัวหน้าอ้วนกับหมอมะม่วง ตามรอยซีรีส์ Hometown Cha-Cha-Cha ขอขอบคุณข้อมูลจาก verynewsonline.com ขอบคุณค่ะ